สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่อง Max Puttipong นะฮะก็สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาอัปเดต ความคืบหน้าของการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงนะครับผมไทยจีนในเฟสที่1นะฮะตอนนี้ก็เดือนธันวาแล้วก็จะหมดปีแล้วนะครับผม2566นะครับก็จะเริ่มอีกทีก็ต้นปี67เลยเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกันในทุกๆเดือนกันแบบนี้นะฮะให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมรับฟังกันนะฮะจากทั้งหมด14สัญญานะทุกคนก็การก่อสร้างเนี่ย แล้วเสร็จไป2สัญญานะครับก็เป็นสัญญาที่ 1-1 นะครับผมงานก่อสร้างคันทางระดับดินนะครับช่วง กลางดงถึงปางอโศกระยะทางอยู่ที่ 3.5 กิโลเมตรแล้วก็อีกสัญญาหนึ่งนะครับผมสัญญาที่ 2-1 เป็นการก่อสร้างคันดินเหมือนกันนะครับผมทางระดับดินช่วงสีคิ้วกุดจิกนะฮะระยะทางอยู่ที่ 11 กิโลเมตรนะครับผม ก็ที่จะตามมาในอีกไม่นานนี้ก็คงจะเป็นสัญญาที่ 4-3 นะครับ ก็เป็นความคืบหน้ามากกว่า 60% แล้วนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นทางระดับคันดินหมดเลยนะครับผมเป็นทางไฟฟ้าระดับเรียบระดับพื้นดินนะครับในส่วนที่สร้างตอม่อทางรถไฟยกระดับนะครับผมก็ยังถือว่าล่าช้าทั้งหมดเลยนะครับผมเร็วที่สุดเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยก็คือช่วงสัญญาที่ 4-7 นะครับผมใน สระบุรีแก่งคอยนั่นเอง เพราะในช่วงนี้จะมีการสร้างของสถานีรถไฟสระบุรีด้วยนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยคือล่าช้าอยู่นะแต่คืบหน้ามากที่สุดในทั้งหมดนะครับผมก็คือ 47% เลยนะฮะเราไปดูกันทั้ง 14 สัญญานะครับทุกคนก็เริ่มสัญญาที่1ก่อนเลยสัญญาที่ 4-1 เนี่ยระยะทางอยู่ที่ 11.8 กิโลเมตรนะครับผมเป็นการสร้างทางรถไฟยกระดับนะครับผมจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์มาถึงดอนเมืองนะฮะซึ่งยังมีประเด็นปัญหาการทับซ้อนเกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะครับผมสุวรรณภูมิดอนเมืองและอู่ตะเภานั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในระหว่างการเจรจากับเอกชนผู้รับเหมานะฮะจากนั้นนะฮะจะเสนอให้ไปยังคณะกรรมการนโยบายเขตนะครับผมพัฒนาพิเศษตะวันออกนะฮะโดยคาดว่าจะสรุปแล้วเสร็จเนี่ยภายในสิ้นปี 66 นี้นะครับผมก็มารอดูกันนะครับว่าสัญญานี้จะได้เริ่มเมื่อไหร่นะฮะ2นะครับผมสัญญาที่ 4-2 ระยะทาง 21.8 กิโลเมตรช่วงระหว่างดอนเมืองจนถึงนวนครนะครับผม ก็จะเป็นทางยกระดับนะฮะในส่วนนี้เนี่ยความคืบหน้า 0.24% นะครับผม3สัญญาที่ 4-3 ช่วงนวนคร บ้านโพนะฮะ ระยะทางอยู่ที่ 23 กิโลเมตรก็เป็นทางยกระดับนะครับผมความคืบหน้าอยู่ที่ 21.30% นะฮะ4นะครับ สัญญาที่ 4-4 นะฮะ ก็ในช่วงศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยนะฮะในเดือนนี้นะครับผมความล่าช้าอยู่ที่ความคืบหน้านะฮะอยู่ที่ 0.85% นะฮะก็เป็นของบริษัทอิตาเลียนไทยนั่นเอง แล้วก็ 5 นะครับผมสัญญาที่ 4-5 นะครับเป็นงานโยธานะฮะ ช่วงระหว่าง สถานีบ้านโพสถานีพระแก้วนะครับผม ระยะทางอยู่ที่ 13.3 กิโลเมตรนะฮะในสัญญานี้เนี่ยวงเงิน อยู่ที่ 1325 ล้านบาทนะฮะในขณะนี้นะครับผมยังอยู่ในระหว่าง สำนักงานอัยการสูงสุดนะฮะในการตรวจร่าง ตามที่มีการแก้ไขนะครับผมเกี่ยวกับการสร้างสถานีอยุธยานั่นเองนะครับผม แน่นอนว่า ในส่วนตรงนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนะฮะทางรฟท.เองเนี่ยก็ คิดว่าเนี่ยจะให้ลงนามกับผู้รับจ้างเนี่ยในการสร้างทางรถไฟวิ่งไปก่อนนะครับผม ส่วนสถานีนี้จะยังไม่ได้นะฮะจนกว่าจะมีการ สรุปหรือแก้ไขให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับผมชาวอยุธยาก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ 6 นะฮะสัญญาที่ 4-6 ช่วงพระแก้วนะครับถึงสระบุรีเนี่ย ระยะทางอยู่ที่ 31.6 กิโลเมตรนะครับผมก็มีความคืบหน้าอยู่ที่ 0.38% นะฮะแน่นอนนะครับผมเพิ่งสัญญาเนี้ยเพิ่งได้มีการลงพื้นที่ไปได้ไม่นานนี้เองนะฮะก็เลยจะล่าช้าอยู่นะครับ แล้วก็ 7 นะฮะสัญญาที่ 4-7 เนี่ยช่วงสระบุรีแก่งคอย ระยะทางอยู่ที่ 12 กิโลเมตรนะครับ ความคืบหน้าอยู่ที่ 47.22% นะฮะก็ถือว่า คืบหน้าอยู่นะเป็นรูปร่างเริ่มเป็นรูปร่างมากขึ้นก็สัญญานี้แหละฮะ แล้วก็ 8 นะครับผมสัญญาที่ 1-1 ช่วงสถานี กลางดงนะครับผมปางอโศกระยะทางอยู่ที่ 3.5 สัญญานี้เสร็จแล้วนะครับผมเป็นทางระดับดินนะฮะ แล้วก็ 9 นะครับสัญญาที่ 2-1 ช่วงสีคิ้วกุดจิกเนี่ยระยะทาง 11 กิโลเมตรก็ เสร็จแล้วนะสัญญานี้ แล้วก็สัญญาที่ 10 นะครับผม สัญญาที่ 3-1 ช่วง แก่งคอยกลางดง ช่วงปางอโศกถึงบันไดมาเนี่ยระยะทางรวมอยู่ที่ 30.2 กิโลเมตรนะฮะ ในสัญญานี้เนี่ย ก็อยู่ในระหว่างเตรียมการก่อสร้างนะครับผมยังไม่มีความคืบหน้า นะฮะว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมยังอยู่ในระหว่างขั้นตอนการเตรียมการก่อสร้างนะครับ 11 นะฮะสัญญาที่ 3-2 งานอุโมงค์มวกเหล็กนะครับผมแล้วก็ลำตะคองเนี่ย ระยะทางอยู่ที่ 12.2 กิโลเมตรนะฮะ ก็สัญญาความคืบหน้าเนี่ยไปถึง 42.18% แล้วนะครับ แล้วก็ 12 นะฮะสัญญาที่ 3-3 ช่วงบันไดม้าลำตะคองนะฮะระยะทางอยู่ที่ 26.1 กิโลเมตรความคืบหน้าอยู่ที่ 48.60% นะสัญญานี้นะฮะที่ว่าเรียบเขื่อนลำตะคองนั่นเองนะครับ แล้วก็สัญญาที่ 4-3 นะฮะช่วงลำตะคองมาสีคิ้วนะฮะแล้วก็ช่วง กุดจิกโคกวดเนี่ยระยะทางอยู่ที่ 37.4 นะครับ ความคืบหน้าอยู่ที่ 67.32% เลยนะสัญญานี้ แล้วก็มาดูสัญญาสุดท้ายแล้วสัญญาสุดท้ายสัญญาที่ 14 นะฮะสัญญาที่ 3-5 นะครับผม ก็ช่วงโคกวดนะฮะถึงนครราชสีมานั่นเอง สัญญานี้อยู่ใน ระยะทางอยู่ที่ 12.3 กิโลเมตรนะครับผมความคืบหน้าอยู่ที่ 5.3% นะครับผมเพราะว่า ก็มีเพิ่งมีการคืบหน้าเกี่ยวกับในย่านสถานีโคราชนะมีการรื้อรางรื้อไม้หมอนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนั่นเองนะฮะก็ถือว่า เป็นข่าวดีนะครับผมว่าโคราชเรามาแล้วนะครับก็ท้ายที่สุดนี้แล้วนะฮะก็เป็นภาพรวมของโครงการ รถไฟความเร็วสูงหรือ High Speed ไทยกับจีนนั่นเองทั้งหมดเนี่ย14 สัญญานะฮะวงเงินทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 1.79 แสนล้านบาทนะครับผมก็อาจจะมีบานปลายบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ ก็มีความคืบหน้าอยู่ที่ประมาณ 27.39% นะครับผมล่าช้ากว่าแผนนะอยู่ที่ 48.9% นะฮะอันนี้คือทั้งหมดนะครับผมภาพรวมทั้งหมดเลยนะฮะ สำหรับการเปิดใช้ รถไฟความเร็วสูงไทยจีนเนี่ยระยะที่ 1 นั้นเนี่ย คาดว่านะครับผม จะเปิดให้บริการได้ภายในปี 2571 นั่นเองนะครับผม ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นไปตามแผนหรือไม่หรืออาจจะมีการล่าช้าหรืออาจจะมีการเร็วกว่านี้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับสถานการณ์เลยนะฮะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความคืบหน้าของรถไฟความเร็วสูงไทยจีนในเฟสที่1นะครับทุกคน แน่นอนนะฮะและอีกอย่างเฟสที่2ทุกคนทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าช่วงระหว่างโคราชไปสถานี หนองคายก็มาแล้วนะครับผมเฟสที่2ระยะทางเฟสที่2เนี่ยจะอยู่ที่356กิโลเมตรนะครับผม รูปแบบนะฮะโครงการก็จะมีทั้งทางยกระดับและทางดินนะครับ ส่วนสถานีเนี่ยจะอยู่ที่5สถานีนะฮะ ก็จะมีสถานีหนองคายอุดรขอนแก่นบ้านไผ่บัวใหญ่แล้วก็นครราชสีมานั่นเองก็คือนครราชสีมานี่คือจากเฟสที่1นะฮะ ก็เงินลงทุนทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ 2.26 แสนล้านบาทนะครับผม ก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่อาจจะพูดผิดก็ได้จำนวนวงเงินเนี่ยอยู่ที่ 226,340 ล้านบาทนะฮะ ใส่จุดผิดเดี๋ยวอาจจะเข้าใจกันผิดนะครับผมอันนี้ต้องขออภัยกันล่วงหน้านะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความคืบหน้าของรถไฟความเร็วสูงนะฮะไทยจีน ทั้งเฟสที่1และเฟสที่2นะครับ